ลูกช้างก็เรียนหนังสือนะคะแล้วก็เรียนศีลธรรมเรียนนู่นเรียนนี่ ลูกช้างไม่เคยได้ยินคำคำหนึ่งนะคะที่เดียนเพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้ค่ะคำว่ากำแพงสงฆ์ท่านเจ้าคุณเจ้าขากำแพงสงฆ์มันคืออะไรเจ้าคะ
มันหมายถึงพวกส่วนหนึ่งเข้าได้พวกหนึ่งเข้าไม่ได้ มีกำแพงกั้นทั้งมนุษย์ไปกั้นและก็มีทั้งกำแพงที่เป็นอิฐปูนเข้าไปกั้นแล้วยังมีกำแพงทรัพย์
ค่ะ กำแพงทรัพย์ ในวัดเนี่ยเหรอคะยังมีเรื่องของทรัพย์สินไปเกี่ยวข้อง
โอ้ยอาจารย์ บางเรื่องเนี่ยมันไม่น่าเชื่อว่าสมมติว่าสมเด็จผู้ใหญ่ มรณภาพองค์เนี่ย เงินที่จะเข้าไปทำศพเนี่ย ที่หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำว่าเผาศพเผาทรัพย์หลวงพ่อปัญญาว่าเงี้ย
ค่ะ
สมเด็จองค์หนึ่ง มีรัฐบาลให้หกสิบหรือเจ็ดสิบล้านเนี่ย
อืม
แล้วประชาชนสนับสนุนไปสี่สิบเป็นร้อยล้านเป็นเหตุให้เจ้าวาดวัดนั้นผูกคอตาย เพราะการที่ให้ไป เขาเรียกว่าอะไรที่มันเกินพอเกินไปแล้วนี่มันจะหลุดขอบหมด ไอ้กรอบที่ดีๆเนี่ยถ้ามีเกินเนี่ยสมมติว่าอาจารย์เนี่ยให้ค่าตัวเกิน มันรับจ็อบ ทุกช่องเลยอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ก็เป๋ไปมั้งอ่ะ
อืมหนูก็รับงานมากไม่ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ที่ เอาพอดีพอควร
เอาพอดีใช่ไหมเข้าคะ
พอดีทางสายกลาง
อืมท่านพูดจนกระทั่งหนูเริ่มจะกลัวงานเยอะแล้วนะคะทีนี้กลับเรียนถามท่าน
ใช่ ไอ้งานเยอะไปเท่าไหร่ค่าตัวเยอะ